ครับ ก็คลิปนี้ก็มีของดีมาฝากกันแล้วครับ วันนี้ปามาผ่อตู้คอนซูเมอร์ยูนิตครับ ตอนตี้ใจ๊นะครับ ตอนตี้ใจ๊เครื่องตู้เชื่อมหลายๆ พร้อมกั๋นนี่นะครับ มันทำหื้อทริปครับ ลูกย่อยทริปเลยนะครับ ลูกย่อยมันทริป เพราะว่ามันใจ๊กระแสมันสูง ใจ๊พร้อมกั๋นสามเครื่อง แต้มไป แต้มไป เชื่อม จ้วยกั๋นเชื่อมไป เชื่อมไป เอาล่ะ เด้งเลยนะครับ ลูกนี้ ลูกแรก ลูกแรกเนี่ยเด้ง ลูกแรกนี่เด้ง แล้วทีนี้ก็วิธีแก้เนาะ เพราะว่าเขาจะแยกส่วนตี้นี่ครับ ลูกตี้นึ่งคุมปื้น คุมจั๊นลุ่ม ลูกตี้สองคุมจั๊นบนนี่นะครับ พอดีวันนั้นเนี่ย ใจ๊ลูกย่อยลูกแรกเนี่ย พร้อมกั๋นเลยนะครับ พร้อมกั๋น พอพร้อมกั๋นปุ๊บเนี่ย กระแสมันสูง กระแสมันสูงก็เลย มันก็เลยทริป แล้วทีนี้มีวิธีแก้จะใด ก็พอดี มันจะมีลูกย่อยสองลูกเนี่ย มันยังบ่ได้ใจ๊เตื้อ ช่างอ๊อดก็เลยใจ๊ลูกตี้สามเนี่ยครับ ลูกย่อยลูกตี้สามเนี่ย แยกออกมาแหมต่างหาก แยกออกต่างหาก ทีนี้เวลาใจ๊มันก็เลยบ่ทริปนะครับ เพราะว่าเฮาแยกวงจรกั๋นนะครับ ก็เลยใจ๊ลูกตี้สามนี่ ลูกตี้สามเนี่ย แยกออกมาแหมส่วนนึ่ง ก็แยกใจ๊ปลั๊กพ่วงปลั๊กนะครับ ก็แก้ปัญหาตอนนั้นได้ครับ ก็วิธีก๋านต่อแยกพ่วงออกมานี่นะครับ ก็เอา L เข้าก้นลูกย่อยลูกตี้สามนี่นะครับ แล้ว S แหมตั๋วไปตางใด S แหมตั๋วก็ไปตี้บาร์กราฟ บาร์ N ครับ บาร์นิวตรัลครับ มันก็มีเต้าอี้นะครับ เวลาเฮาจะแยกลูกย่อยเพื่อว่าจะ เพื่อบ่หื้อมันทริป มันก็ประมาณนี้ครับ